ตั้งใจจะลดน้ำหนัก กินน้ำมากพอแล้วหรือยังนะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หลายๆคนที่เข้ามาเช็คกันทำไมต้องกินน้ำเยอะขนาดนั้นนะครับ เรื่องนี้มันได้มาเกี่ยวกับอวัยวะภายในของเรานะครับก็คือตับกับไต อ้าวมันคือยังไงครับ ไตนะ มันไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ มันจะส่งผลให้ตับต้องทำงานหนักขึ้น เพราะตับต้องมาทำหน้าที่ของไตอ้าวมันเกี่ยวอะไรด้วยเหรอ <laughs> คืออย่างนี้นะครับตับเนี่ยมันมีหน้าที่ในการช่วยเร่งเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยพอเวลาตับนะครับมันไปทำหน้าที่แทนไตนะครับ ตับเลยจึงเผาผลาญไขมันได้น้อยลงได้ไม่ดีเหมือนกันเถอะนะครับแล้วก็ดันไปเพิ่มการสะสมไขมันมากขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งครับช่วงหนึ่งที่ร่างกายเอาไขมันออกเผาผลาญร่างกายไขมันเนี่ยนะครับ ร่างกายต้องการน้ำมาเพื่อรักษาสมดุลจำนวนมาก ถ้าเรานะครับรับน้ำไม่พอถ้าดื่มน้ำไม่พอตรงนี้ มันจึงทำให้การลดน้ำหนักของเราลดไขมันของเราเนี่ยทำได้ยากขึ้นและทำได้น้อยลง การดื่มน้ำวันละ8แก้วหรือ 2-3 ลิตรหรือตามน้ำหนักตัว ครับยิ่งอ้วนมากดื่มมากก็มีโอกาสที่จะผอมไวขึ้น กระจายการดื่มไปทั้งวันนะครับจิบจิบไปทั้งวันได้จะดีมากๆนะครับอย่าไปดื่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีเดียวจบแบบนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าจะลดน้ำหนักให้ได้ผล ดื่มน้ำให้มากพอนะครับเพื่อนๆ